มาแล้ว ถ้าอยากตอบคุณอาจารย์จริงๆ เรียนอ่านหนังสือที่อาจารย์ได้ sacrifice อายุของท่านอาจารย์นี้ก็พอแล้ว ดิฉันคิดว่าถ้าพี่เป็นคนที่แรกที่ต้องไปฟังที่ท่านอาจารย์ได้ค่ะได้สอนมานี่บ่อยๆก็เข้าใจเรามีเราหรือไม่มีเรา ขณะนั้นปัญญาเกิดมาแล้วค่ะ เราเกิดเพราะว่าดิฉันมาที่นี่ไม่มีแผนการไม่เคยคิดถึงนี่เหตุปัจจัยจริงๆค่ะนี่เหตุปัจจัยมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
มี
แต่ก็คิดว่าถ้าพิจารณาแล้วก็น่าจะชัดเจนเชิญค่ะ
ขออนุญาตนะคะดิฉันคิดว่าไม่ต้องทำอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตัวอย่างเหมือนแปลนเราไปโรงเรียนใช่ไหมคะชั้นที่1ที่2ที่3ที่4เราคิดว่าถ้าเรียนจบจะหางานนี่เป็นการประสบการณ์ของเราแต่ว่าทำยังไงต้องไปเรียนศึกษาเถอะใช่ไหมคะ ต้องตามลำดับ ทีละนิดทีละหน่อย step by step ไม่ คิดว่าฟังท่านอาจารย์1 ชั่วโมงทำยังไงท่านอาจารย์ที่ได้ ศึกษาธรรมะนี่ได้อายุเท่าไหร่แล้ว คิดว่าฟังหนึ่งนาทีนี้หาเจอ คำตอบไหม ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีเหตุมีปัจจัยเหตุปัจจัยนี้พอแล้วค่ะไม่ต้องทำ เหตุปัจจัยที่คำศัพท์คำตอบเหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเพราะมีเหตุปัจจัย ถ้า สองคำเป็นอะไรเหตุปัจจัย อยู่ในอภิธรรมาก็ตอบมาแล้ว มีความอดทนไหมคะ มีวิริยะไหมคะ ได้ยินไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ยิน ไม่เข้าใจเหตุปัจจัยเลย ใครสอน ท่านอาจารย์ ถ้าดิฉันเป็นคนเขมรที่ฉันไม่สามารถเรียนกับท่านอาจารย์เลยเพราะฉะนั้น ขณะที่ท่านอาจารย์บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยเนี่ยไม่ต้องไปหาท่านอาจารย์เลย คำศัพท์เนี่ยถ้าเขา
ที่อะไรก็ได้เนี่ยอย่างเช่นโทสะเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นโทสะ ก็ไม่ใช่เรา ก็ไม่ใช่อย่างอื่นเลย
ค่ะ คิดจำ
แต่สติก็สามารถระลึกรู้ได้ว่าไม่ใช่เรา
เพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดเลยไม่จำเลยไม่มีวันที่จะรู้ว่าขณะนั้นเป็นโกรธที่เกิดและก็ดับ เพราะฉะนั้นกว่าจะปรุงแต่งนะคะ
คิดหลากหลายท่าน
นั่นแหละ ก่อนคิด คิดหรือเปล่าว่าจะคิดอย่างนี้ ไม่มีทางรู้เลยสักอย่าง
ไม่
นี่คือความละเอียดที่จะรู้ว่าทุกคำ ทุกกิริยาอาการ ทั้งหมดไม่ว่าอะไรเกิด ต้องมีปัจจัยที่จะทำให้เกิด โดยไม่ได้รู้ล่วงหน้า ว่าจะคิดอย่างนั้นจะทำขณะนี้ค่ะ เป็นธรรมะที่ ปัจจัยมีตั้งแต่แสนโกฏิกัป จิตเกิดดับ ไม่ขาดเลย สืบต่อกัน ตั้งแต่นานแสนนาน จนถึงวันนี้และต่อไป
สติจะเกิดระลึกถึงสิ่งที่กำลังปรากฏอะไรก็ได้ที่เลือกไม่ได้แต่ที่ปรากฏ ละเอียดมากเลยครับผมยินดีมากนะครับกับ ประเด็นปัญหาของ เจ้าของปัญหาเขาเนี่ยเขาสนใจแม้กระทั่งอาจารย์พูด สั้นๆนะฮะผมเอ๊ะทำไมคำถามสั้นกันว่าอะไรก็ได้เนี่ยคือหมายความว่าไง ดีมากเลยคุณฤทธิ์จะ ช่วย สรุป
ขออนุญาตสรุปเป็นข้อความเป็นภาษาเขมรด้วยครับเพื่อให้ชาวเขมรได้ฟัง
เป็นเขมรเนาะ จะได้เห็นความลึกซึ้งของคำว่าอะไรก็ได้
ដូច្នេះដែលមានលោកអ្នកសួរថាអ្វីក៏បានដែរនោះពាក្យថាអ្វីក៏បាននោះពីព្រោះអីព្រោះថាយើងជ្រើសរើសអត់បានទេអញ្ចឹងណាអ្វីអ្វីដែលកើតឡើងនោះព្រោះហេតុព្រោះបច្ច័យ
อาจารย์ไม่เข้าใจจริงๆคุณนาสามารถกล่าวพูดภาษาเขมรเพิ่มเติมได้นะฮะ ครับแต่ว่าคุณฤทธิ์คงจะกล่าวได้ดีใช่ครับ ต่อเลยฮะ ดีๆทั้งนั้น
มีชาวเขมรฝากมาถามด้วยครับขออนุญาตถาม พูดเป็นภาษาเขมรด้วย តើមានឧបាយយ៉ាងណាដើម្បីរក្សានៅឆន្ទៈក្នុងកុសលធម៌ទាំងឡាយកុំឲ្យធ្លាក់ចុះ ก็มีคำถามชาวเขมรฝากมาว่า ขอกราบเรียนท่านอาจารย์ครับว่ามีอุบายอย่างไรบ้างเพื่อที่จะรักษา กุศลฉันทะ ไม่ให้เสื่อมลงครับ
ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
แล้วถามทำไม
คือน่าจะทำไม่ได้นั่นแหละและมีอุบายอย่างไร มีขั้นตอน อะไรไหม
ถามว่าทำได้ไหม
ทำไม่ได้ครับ
แล้วถามทำไม
เพราะอยากจะทำท่านอาจารย์
เพราะไม่เข้าใจ
เลยอยากจะทำ
เพราะไม่เข้าใจว่าทำไม่ได้
ก็มีธรรมะใด มีเหตุอะไรไหม ที่จะ <laughs> รักษาในกุศลฉันทะนั้นไม่ให้เสื่อมครับ
ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าใจเท่าไหร่ประพฤติตามเท่านั้น
ครับ ដូច្នេះគឺមានតែការស្ដាប់ពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេនៅពេលដែលស្ដាប់បានយល់ប៉ុណ្ណាក៏ប៉ុណ្ណឹងឯងអញ្ចឹងអត់មានខ្លួនយើងជាអ្នកធ្វើទេអញ្ចឹងដែលលោកសួរត្រឡប់មកវិញខាងដើមហ្នឹងថាធ្វើបានដែរទេធ្វើបានដែរទេអញ្ចឹងគឺអត់ធ្វើបានអីទេអញ្ចឹងណាអត់មានខ្លួនយើងជាអ្នកធ្វើបានអីទេមានតែការស្ដាប់ឲ្យយល់នឹងឯងគឺនៅពេលដែលយល់ហើយបញ្ញានោះឯងក៏ធ្វើកិច្ចធ្វើតួនាទីរបស់បញ្ញានោះប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងណា
คุณฤทธิ์หรือคุณนาจะถามแทนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพื่อจะให้เขาได้เข้าใจขึ้น แต่ก็คิดว่าถ้าพิจารณาแล้วก็น่าจะชัดเจนเชิญค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ดิฉันคิดว่าไม่ต้องทำอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ตัวอย่างเหมือนแฟนเราไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ชั้นที่1ที่2ที่3ที่4เราคิดว่าถ้าเรียนจบจะหางาน นี่เป็นการประสบการณ์ของเรา แต่ว่าทำยังไงต้องไปเรียนศึกษาเถอะใช่ไหมคะ ต้องตามลำดับทีละนิดทีละหน่อย step by step ไม่คิดว่าฟังท่านอาจารย์1ชั่วโมงทำยังไงท่านอาจารย์ที่ได้ศึกษาธรรมะนี่ได้อายุเท่าไหร่แล้ว คิดว่าฟังหนึ่งนาทีนี้หาเจอคำตอบไหม ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีเหตุมีปัจจัย เหตุปัจจัยนี้พอแล้วค่ะไม่ต้องทำเหตุปัจจัยที่คำศัพท์คำตอบเหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเพราะมีเหตุปัจจัย ถ้าสองคำเป็นอะไรเหตุปัจจัยอยู่ในอภิธรรมาก็ตอบมาแล้ว มีความอดทนไหมคะ มีวิริยะไหมคะ เป็นคนสมัยใหม่เนี่ยอยากได้อะไรที่รีบๆหาเจออะไรที่อยู่ใน YouTube อะไรก็อยากได้5 นาทีก็เป็น Snapchat อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง Instagram Quick Answer 110 books of พระไตรปิฎกใช่ไหมคะ ศึกษาได้ดีหรือยังคะแต่ว่าพระอนุรุทธิจาที่ได้สังเขปเพราะว่าปัญญาของเรายังไม่พอ ก็มีอะไรอภิธรรมสังคหะที่เก่าบริเชตเรียนได้ยินไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ยิน ไม่เข้าใจเหตุปัจจัยเลย ใครสอนท่านอาจารย์ ถ้าดิฉันเป็นคนเขมรที่ฉันไม่สามารถเรียนกับท่านอาจารย์เลย เพราะฉะนั้นขณะที่ท่านอาจารย์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยเนี่ยไม่ต้องไปหาท่านอาจารย์เลยคำศัพท์เนี่ยถ้าเขาสามารถเรียนใน YouTube เรียนกับใครก็ได้ อธิบายยังไง ถ้าให้ motive ของตัวเองไปเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามี หาเงินหางานได้ยังไงเป็น director เป็นอันนี้บาทยังไงทำยังไงไม่ต้องทำไปเรียนเถอะใช่ไหมคะเรียนยังไง มีชั้นที่หนึ่งที่สองเรียนอ่านเรียนทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรียนจบแล้วก็รู้แล้วหาได้ยังไงใช่ไหมคะทำยังไงไม่ต้องทำแต่ว่าก็มีการประสบการณ์ถ้าอยากเรียนโอเคอยู่ที่ไหนกับใครเป็น question ที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเรามีกำหนดอายุของเรา75ถ้ามีอายุ อยากอาจารย์เป็นโชคดีจริงๆค่ะถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมคะถ้าวันนี้พรุ่งนี้เรามีอายุอีกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องเลือก ฟังใคร เป็น question ค่ะ ถ้าเราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถฟังแต่ว่าเรามีอายุเท่าไหร่ ทุกๆคนที่อธิบายเรื่องธรรมะคุณดีมาแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าต้องเลือก เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเป็นอุปนิสัยถ้าเรานี้มีการอธิษฐานอยากเรียนอยากพบคนที่ดีที่สุด ดิฉันคิดว่าการอธิษฐานของเราอยากพบคนที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่มีอาจารย์สัมมาทิฏฐิ และก็ มีการตั้งใจมาเจอกันแล้วก็ต้องทำหนึ่งเดียวถ้าดิฉัน เรียนอยู่ในการสอนอยู่ใน YouTube ของท่านอาจารย์เรียนแบบไหนก็มีอดทนกลับบ้านอดทน1 ชั่วโมงทุกๆวันหรือว่า2 ชั่วโมงทุกๆวันฟังก็ได้หนังสืออ่านก็ได้ อันนี้ทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยเหมือนเด็กของเราที่ไปโรงเรียน เขาไม่คิดถึงหางานยังไงสมัยเนี่ยไม่รู้แต่ว่าไปเรียนไปเรียน เรียนจบก็รู้ว่านี่ความรู้หางานมายังไงแล้วแต่ กาลเทศะใช่ไหมคะสถานการณ์จริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องคำว่า เวลาเท่าไหร่จะเจอจะเห็น สภาวะ ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกมาแล้วไม่มีมีแต่เหตุปัจจัยหนึ่งคำศัพท์พอแล้วไปหาไปเรียนแอนพอแล้ว ดิฉันคิดว่าจบปัญหาตรงนี้กัน ไม่ต้องคำศัพท์ซ้ำๆซ้ำๆแต่ว่ามีการอดทนมีวิริยะหรือเปล่าดิฉัน จำได้ที่อยู่ในเวลาที่พระพุทธเจ้าเป็น ว่ายน้ำวิริยะบารมีนะคะสร้างวิริยะบารมีก็มีเทวดามาคำว่าทำไมก็ทำไม่รู้ว่ามีชีวิตหรือเปล่าแต่ว่า พระโพธิสัตว์ก็บอกว่า ทำเถอะ ทำถึงที่สุดหรือยัง Do all your best yet If you haven't done your best yet, why you think you know, why you want to become something? เป็น wanting อยากចង់បាន เป็นตัณหา เป็นตัณหา แต่ว่าถ้าเราอยากเรียน นี่ตัณหาเพื่อไปเก็บสาระ โอเค ใช้ได้ ใช่ไหมคะ นี่เหมือนเป็นเรากำลังจะไปถึงนิพพาน ก็ต้องใช้โบ๊ทเรือใช่ไหมคะ เรือเนี่ย แต่ว่าเรือไปไหน เรืออะไร หรือว่าขี่เครื่องบินไปประเทศฝรั่ง ไม่ใช่ take PG Airline Air Asia ไม่ค่ะ ต้องรู้ไปไหน ใช้เครื่องบินอะไร และก็รู้ว่าเพื่อซื้อ ticket ไปฝรั่งต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นศีล เตียนศีลนะคะ ต้องสร้างมาแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า ต้องเรียน ต้องศึกษา ต้องอดทน วิริยะ 7 ปี ดิฉันได้ยินว่า 7 ปี เมื่อวานนี้ดิฉันไปวัดพบพระภิกขุคนไทย ก็ได้สนทนา ก็มีเหตุปัจจัย ไม่ได้ตั้งใจว่าไปวัดเลย แต่ว่าก็ได้สนทนากับพระภิกขุ เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเรียนอภิธรรมาเลย ดิฉันก็อธิบายเป็นภาษาไทย บอกว่าต้องเรียน ถ้าพระองค์เป็นพระภิกขุมาแล้ว ถ้าเพื่ออะไร เพื่อเก็บตามที่บริษัทให้ นี่ไม่แขวนความตอบคุณพระพุทธเจ้าเลย อธิษฐานอะไร ทำอะไรแบบบทฟอร์มเนี่ย ไม่เป็นการตอบคุณของพระพุทธเจ้าเลย ถ้าคนที่ตอบคุณจริงๆ รู้ว่าคนนี้เป็นอะไร เก็บได้อะไรออกจากพระพุทธเจ้าที่เขาเสียชีวิตเสียตลอดเวลาอสงไขยชีวิตเนี่ยเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเรายังมีชีวิตเนี่ย 7 ปีก็ได้ 7 เดือนก็ได้ 7 นาทีก็ได้ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจ ท่านอายุ ท่านอาจารย์เนี่ยเป็นไอดอลของเรามาเลย ดิฉันอยากมี question ที่ว่า ท่านอาจารย์เนี่ยเรียนธรรมะได้กี่ปีมาแล้ว เราทำได้ไหม ไม่ต้องคำศัพท์ทำอะไรเพื่อเป็นอริยบุคคล ต้องถามว่าทำยังไงเดินมาถึงวันนี้ ท่านอาจารย์ทำอะไรบ้าง sacrifice อะไรบ้าง ทุกๆวันอาจารย์ทำอะไรบ้าง ค่ะ เรียนตามไอดอลแบบนี้ ดิฉันว่าพอแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าท่านอาจารย์ทุกวันเรียนธรรมะ ฟังธรรมะ sacrifice ดิฉันได้ยินว่าดิฉัน ท่านอาจารย์เป็นคนยังผู้หญิงที่สวยจังเลย ยังคน very young ท่านอาจารย์สนใจเรื่องธรรมะ และก็ sacrifice เรียนธรรมะ เพราะว่าถึงเวลานี้กี่ปีมาแล้วค่ะ ไม่มี question ทำไมท่านอาจารย์รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง Look at the back, how many years she learned. How about you? You just want everything hurry. You want something one one one. รู้ว่า one เป็นตัณหาก็พอแล้วเหตุปัจจัยไปหาเหตุปัจจัยตัวเองวิริยะวิริยะต้องมีใช่ไหมคะถ้าไม่มีวิริยะดิฉันจริงๆที่ฉันตลอดเวลาอยากฟังฟังฟังดิฉันเดียวนี่กำลังจะเรียนอภิธรรมะอีกครั้งกับใครก็ได้ที่สามารถมีความอธิบายได้ดี on top of ความอธิบายต้องมีใจดีใช่ไหมคะคนเดียวนี่ดิฉันเห็นคนที่มีสอนอภิธรรมะอะค่ะแบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็นการศึกษาเป็น academic ต้องมีใจดีต้องเข้าใจเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้เพราะฉะนั้นดิฉันอยากรู้ใช่ไหมคะเราอยากรู้เพราะฉะนั้นต้องเลือกใครที่อธิบายที่เปิดหน้าตาของเราและก็พอแล้วอนุญาตให้ชีวิตที่เดียวเนี่ย
แต่จริงๆไม่มีเรานะครับจริงๆไม่มีเราอยากรู้
ปัญญาเกิดมาเรารู้แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังอธิบายให้ถึงคนที่ยังยาก
อยากเป็นอะไรครับ
เป็นตัณหาค่ะ
คุณล่ะไหม
ค่ะดิฉันก็อยากจะบอกเขาก็เป็นดิฉันอยากบอกไปถึงคนกัมพูชาหรือคนไทยไม่มีคนไม่มีชาวไม่มีใครไม่มีทุกคนเป็นคนสวยคนรวยคนอะไรคือเป็นคนที่เกิดมามีเหตุปัจจัยพอแล้วอาจารย์ก็อายุมากมาแล้วถ้าอยากตอบคุณอาจารย์จริงๆเรียนอ่านหนังสือที่อาจารย์ได้ sacrifice อายุของท่านอาจารย์นี้ก็พอแล้วดิฉันคิดว่าถ้าพี่เป็นคนที่แรกที่ต้องไปฟังที่ท่านอาจารย์ได้ค่ะได้สอนมานี่บ่อยๆก็เข้าใจเรามีเราหรือไม่มีเราขณะนั้นปัญญาเกิดมาแล้วค่ะเราเกิดเพราะว่าดิฉันมาที่นี่ไม่มีแผนการไม่เคยคิดถึงนี่เหตุปัจจัยจริงๆค่ะนี่เหตุปัจจัยมาแล้วขอบคุณค่ะ
มีคำถามอีกต่อไป
คุณขอโทษค่ะ คุณฤทธิ์จะช่วยแปลหรือเพิ่มเติมให้เข้าใจที่คุณนาพูดละเอียดขึ้นอีกหน่อยไหมคะ เพราะว่าบางคนอาจจะฟังยากนะคะ เพราะว่าปนภาษาอังกฤษภาษาอื่นด้วย
ท่านอาจารย์เข้าใจภาษาไทยที่
ไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ใช่ท่านอาจารย์ก็น่าจะชำนาญ
ท่านอาจารย์ก็อยากให้คุณฤทธิ์ช่วยสรุปหน่อย เพราะว่าคนก็อาจจะได้คนไทยจะได้เข้าใจชัดเจน